สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ HRV 2022 นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดจอเทพKanzenอีกแล้วครับ พร้อมกล้องรอบคัน 360 นะครับ เข้าเกียร์ถอยภาพตัดให้เป็นกล้องถอยและกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ โอ้ภาพชัดมากเลยครับ ภาพ Full HD 1080p ครับ หรือจะกดเล่นเองก็กดที่ไอคอน ตัวนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็กล้องซ้ายขวานะครับ กล้องด้านหลังด้านหน้านะครับ ดูได้ทั้งรูปแบบ 2D และ 3D นะครับ 3D ก็ได้โมเดลรถตรงรุ่น HRV เลยนะครับ มาพร้อมกล่อง CAN bus นะครับ ก็คือเปิดประตูนะครับตัวรถก็จะเปิดประตูให้แบบนี้เลยนะครับ แอร์ก็จะโชว์ที่หน้าจอนะครับนะครับ control แอร์ก็โชว์ที่หน้าจอนะครับ เปิดไฟเลี้ยว ภาพก็ตัดให้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เลือกมุมมองได้นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ หรือว่าจะไม่เอาก็ได้ครับ ให้เปิดไฟเลี้ยวก็เป็นจอปกติก็ได้ครับ ตัวนี้เซตให้ได้นะครับ จอเทพKanzenเร็วแน่นอนครับผม ตัวนี้จอ 2K นะครับ RAM 8 ROM 128 ครับผม ระบบเสียง DSP นะครับ
อายก็ได้ฉายาผา แดง
ก็
ไทบ้านว่าหมอ
ที่สุดของจอตอนนี้แล้วครับผม จอ 2K อยากได้ระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ สนใจก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ